มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมกับ คณะครุศาสตร์และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เสนอ โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ชุมชน ต้นแบบการพัฒนาตามแนวพระราชดำริระยะที่ 1
หน่วยที่ 6 การปรับปรุง พัฒนา และอนุรักษ์ลม
พี่จีครับพี่จี อยู่บ้านหรือเปล่าครับ
อ้าว เด็กๆพี่จีสวัสดีครับ
พี่จีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ลมแรงขนาดนี้จะไปไหนกันหรอคะ
พวกเราออกมาหาพี่จีนี่แหละค่ะ ลมแรงแบบนี้ พวกเราเลยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับลมมากมายเลยค่ะ
อ๋อ งั้นเข้ามาคุยในบ้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ ไหนเพื่อนๆสงสัยอะไรกันคะ คือผมอยากจะรู้ว่าลมคืออะไร เกิดมาจากอะไรเหรอคะพี่จี ลมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ โดยเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปสู่บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ ในปัจจุบันเราได้มีการนำลมมาใช้เป็นพลังงานทดแทน หลักการที่จะนำลมมาใช้เป็นพลังงานทดแทนนั้น คือเราจะต้องเปลี่ยนพลังงานจลน์ของกระแสลมมาเป็นพลังงานกล โดยใช้กังหันลมมาเป็นตัวแปลงพลังงานค่ะ
พี่จีครับ แล้วกังหันลมมีกี่แบบเหรอครับ นั่นสิคะ แล้วแต่ละแบบมันทำงานแตกต่างกันยังไงเหรอคะพี่จี
สำหรับกังหันลม เราจะแบ่งตามลักษณะการจัดวางแกนของใบพัดค่ะ แบ่งได้ทั้งหมด 2 แบบนะคะ คือ กังหันลมใบพัดแกนตั้ง และกังหันลมใบพัดแกนนอนค่ะ กังหันลมใบพัดแกนตั้ง คือกังหันลมที่มีแกนหมุนและใบพัด ตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบค่ะ ส่วนกังหันลมที่มีใบพัดแกนนอน คือกังหันลมที่มีแกนหมุนขนานกับการเคลื่อนที่ของลม และมีใบพัดตั้งฉากกับแรงลม กังหันลมแบบนี้จะมีหางเสือไว้คอยควบคุมกังหัน ให้หันไปตามทิศทางของลมนั่นเองค่ะ แล้วพลังงานลมเกี่ยวข้องอะไรกับในหลวงรัชกาลที่ 9 หรอคะพี่จี ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นผู้ริเริ่มในการทำโครงการวิจัยกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า โดยใช้ความเร็วลมต่ำในประเทศไทยค่ะ เริ่มต้นจากโครงการสวนพระองค์ที่สวนจิรดา ที่ได้นำพลังงานลมมาวิทน้ำเพื่อถ่ายเทน้ำในบ่อเลี้ยงปลานิล นอกจากนี้พระองค์ทรงนำกังหันลมมาใช้ในโครงการต่างๆ เช่น โครงการผลิตพัฒนาพื้นที่เขาหินซ้อน ที่นำกังหันลมมาใช้สูบน้ำขึ้นไปเก็บในแท้งน้ำสูง เพื่อสำรองไว้ใช้ในการเกษตร ต่อมาคือโครงการพัฒนาอุทยานเฉลิมพระเกียรติ บริเวณโครงการสระเก็บน้ำพระราม 9 ตามแนวพระราชดำริ ที่นำพลังงานลมมาสร้างระบบไฟฟ้าในพื้นที่โครงการ กังหันลมที่ใช้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ แม้จะมีความเร็วลมต่ำ และไม่มีเสียงรบกวนค่ะ และอีกโครงการที่เห็นได้ชัดคือ โครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำริ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ทุ่งกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งในที่นี้ถือเป็นฟาร์มกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากนี้กังหันลมยังถูกนำมาใช้บริเวณภูเขาแห้งแล้งที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยกังหันลมจะถูกติดตั้งบนยอดเขา เพื่อสูบน้ำจากด้านล่าง ขึ้นมาปลูกป่าใหม่บนยอดเขาด้วยนะคะ
พี่จีคะ แบบนี้แสดงว่าลมก็มีข้อดีเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ข้อดีของพลังงานลม คือ พลังงานลมเป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานลมจะช่วยลดสารก่อมลพิษอื่น ๆ ที่เกิดจากเชื้อเพลิงฟอสซิล และโรงงานผลิตไฟฟ้านิวเคลียร์ พลังงานลมมีสมดุลด้านพลังงานที่ดีเยี่ยม คือ กังหันลมสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าได้ถึง 75% จากการผลิตกระแสไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ฟาร์มกังหันลมสร้างเสร็จภายในไม่กี่สัปดาห์ และพลังงานลมสามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าพลังงานนิวเคลียร์ถึง 2.3 เท่า และเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดไปค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ได้รู้จักลมและการนำพลังงานลมมาประยุกต์ใช้กันไปแล้วนะคะ มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยใช่ไหมล่ะคะ งั้นเพื่อนๆ ลองมาช่วยกันคิดข้อเสียของพลังงานลมกันดีกว่าค่ะ ถ้าใครคิดออกแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่จีด้วยนะคะ บ๊ายบาย